สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาพูดในเรื่องของทุนการศึกษาที่ใช้สำหรับในการเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็นอกจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่ยได้ทำการนำเสนอในคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์การสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อสักประมาณ 2 ปีที่แล้วได้นะครับ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์การกรอกใบสมัครหรือว่าประสบการณ์อื่นๆเกี่ยวกับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับมีหลายคลิปมากมายสามารถที่จะไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนต่างชาตินะครับทักเข้ามาสอบถามหนุ่ยเกี่ยวกับเรื่องทุนอื่นๆนะครับนอกจากทุนรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งมันก็จะมีคลิปวิดีโอหนึ่งที่หนุ่ยได้คุยกับเพื่อนๆ2คนนะครับคนหนึ่งจากฟิลิปปินส์กับคนหนึ่งจากอินโดนีเซียนะครับซึ่งเพื่อนคนอินโดนีเซียเนี่ยได้ทุนประเภทอื่นนอกจากทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่หนุ่ยได้เหมือนกับคนฟิลิปปินส์นะครับก็ทุนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าทุน JASSO นะครับทุน JASSO ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็มาจากรัฐบาลญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างในตัวเงื่อนไขในตัวทุนอะไรต่างๆอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องของจำนวนเงินที่ได้ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยหนุ่ยก็เลยได้ไป หาข้อมูลนะครับเพื่อมาตอบเพื่อนๆต่างชาติที่ได้ทักเข้ามาต่างๆเหล่านั้นนะครับก็เลยอยากจะมาบอกเล่ากันในวันนี้ด้วยนะครับ JASSO นะครับหนุ่ยก็ได้ไปค้นหาในเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยมีเลยนะครับเขาเป็นหน่วยงานอิสระของรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นองค์การสนับสนุนการศึกษาแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งทุนนี้เนี่ยก็เป็นทุนจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือ1ก็คือทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่เป็นทุนส่วนตัวแล้วก็2ก็คือทุนนักศึกษาต่างชาติโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะครับ สำหรับอันแรกเนี่ยที่เป็นทุนส่วนตัวเนี่ยก็หมายถึงว่าคนที่จะมาเรียนพวก ระดับปริญญาตรีหรือไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะแต่ปริญญาโทปริญญาเอกอะไรประมาณนี้มีแน่นอนนะครับส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือเป็น exchange student นะครับก็คือเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนระยะสั้นอะไรประมาณนี้ สำหรับทุนประเภทแรกนะครับที่เป็นสำหรับค่าใช้จ่ายนักศึกษาต่างชาติทุนส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด2แบบนะครับย่อยๆออกมาก็คือสมัครที่ประเทศญี่ปุ่นกับสมัครที่ประเทศไทยนะครับสำหรับคนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะสมัครใน แบบไหนล่ะแบบสมัครจากประเทศไทยก็มีสมมุติว่าบางทีเรากรอก application form อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีสอบถามว่าเราอยากจะได้ทุน JASSO ไหมหรือเราอยากจะได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกรอกได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก็วิธีการสมัครอะไรพวกนี้มันก็ มีขั้นตอนนะครับมีระยะเวลาในการสมัครทุนนะครับคราวนี้หน่วยก็จะไล่ไปตามข้อมูลที่ทางเว็บไซต์เขาลงให้ละกันเนาะ สำหรับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่มาอยู่ญี่ปุ่นด้วยทุนของทุนส่วนตัวนะครับในสถานศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอันนี้ confirm เลยปริญญาตรีบัณฑิตวิทยาลัยปริญญาโทปริญญาเอกนะครับนอกจากนี้นอกจากปริญญาตรีโทเอกแล้วเนี่ยก็ยังมีวิทยาลัยอนุปริญญาวิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยอาชีวศึกษา เตรียมหลักสูตรเตรียมเข้าศึกษาในกระทรวงศึกษา ที่ประเทศญี่ปุ่นรับรองสถาบันสอนภาษาก็สามารถที่จะใช้ ตัวทุน JASSO นี้ได้นะครับ ซึ่งตัว สามารถ ทุนการศึกษาประเภทนี้เนี่ยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุสัญชาติ สถานศึกษาที่สังกัด หรือว่าสาขาวิชาเลยนะครับ สามารถรับทุนซ้อนได้ในกรณีที่อีกทุนหนึ่งอนุมัติให้ ไม่มีข้อห้ามในเรื่องของการรับทุนซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ผู้ที่กำลังได้รับการ ทุนช่วยเหลือจากทาง JASSO อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นได้รับทุน JASSO แล้วสามารถที่จะสมัครทุนอื่นได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นก็คือห้ามรับทุนรัฐบาลญี่ปุ่น หรือรัฐบาลอื่นๆนะครับ อันนี้คือข้อย้ำจำนวนทุนที่ได้ต่อเดือนแน่นอนว่ามันน้อยนะครับ 48,000 เยน ต่อนักศึกษาในสถาบัน ต่อนักศึกษา 1 คนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นสถาบันสอนภาษาเนี่ยก็จะเป็น 30,000 เยนนะครับ อันนี้มีความแตกต่างกันนะ 48,000 เยนสำหรับคนที่มาเรียนแบบทั่วไป แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มาเรียนเป็นโรงเรียนสอนภาษาจะได้รับ 30,000 เยนนะครับ ระยะเวลาในการรับทุนจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ สามารถรับทุนได้ในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับภาคการศึกษาที่เริ่มต้นเข้าเรียนด้วยนะครับ คุณสมบัติของผู้ได้รับทุนนะครับ ก็อาจจะต้องมีผลสอบทางภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ JLPT ระดับ N2 ขึ้นไป หรือว่ามีผลสอบ EJU นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการวัดระดับของทางญี่ปุ่นนะเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อาจจะต้องได้รับระดับ B2 ขึ้นไปนะครับ ตามในระบบ CEFR นะครับ ก็ ในระดับ B2 ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมี TOEFL IBT 72 คะแนนขึ้นไป IELTS 5.5 ขึ้นไป TOEIC นะครับ 785 คะแนนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แน่นอนว่ามีหลายคนสอบถามหนุ่ยมาเกี่ยวกับเรื่อง TOEIC มากมายนะครับ ก็ควรที่จะได้ 785 คะแนนขึ้นไปนะครับ ตามที่เขาเขียนระบุไว้ในนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างนะครับ แล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ สำหรับ อันแบบต่อมานะครับก็คือการสมัครในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกรอกใบสมัครแล้ว สถานศึกษาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะทำการส่งเรื่องนะครับ เข้าไปที่ทางสถานเขาเรียกว่าทางหน่วยงาน JASSO ของประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะทำการอนุมัติอะไรต่างๆต่อไปนะครับ ซึ่งการสมัครทุนเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมขึ้นอยู่กับแต่ละสถานศึกษานะครับ ก็ต้องลองไปติดตามดูกันต่อไปนะครับ สำหรับทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ jeic ขีดนะครับตรงกลางแล้วก็ bangkok.org นะครับ /jasso underscore scholarship นะครับ ก็จะได้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทุน JASSO ตัวนี้ต่อไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีความสนใจในการจะรับทุนมาศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ